เบื่อแล้วใช้รีโมทเปลี่ยนสีไฟหลังคาแบบเดิมๆตรงนี้
ปะปะเปีย เปียแชร์
สำหรับหลังคา VIP และหลังคากึ่ง VIP นะคะ เราก็จะมีไฟ 7 สีเนี่ยให้อยู่ที่หลังคาด้วย ที่มาพร้อมกับรีโมทสำหรับควบคุมไฟค่ะ ตัวนี้เลย อยากได้สีไหนนะคะ ก็กดไปที่สีนั้นเลยค่ะ ตอนนี้เป็นสีขาวอยู่กดสีแดงนี่ อยากได้สีเขียวก็สีเขียว แต่ถ้าเบื่อรีโมทเดิมแล้วเราก็โยนทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันสำหรับเปลี่ยนสีไฟในมือถือแล้ว กดเข้าแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปปุ๊บอยากได้สีไหนเราก็หมุนไปที่สีนั้นเลย สีไฟหลังคาก็จะเปลี่ยนทันทีแบบ real time เลยค่ะ กดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บแบบนี้ อยากได้สีชมพู สีแดงสีเหลืองอะไรก็เล่นได้เลย สามารถบันทึกไว้ได้ด้วยนะคะ ว่าชอบสีไหนเป็นพิเศษเราก็สามารถที่จะกดไปที่สีนั้นได้เลย นี่สีม่วงบันทึกสีไอซ์บลูไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ สเต็ปไฟเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน จะไปที่เมนูตัวที่ 2 ค่ะ นี่ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าอยากจะได้เป็นสเต็ปไหน พอเปลี่ยนปุ๊บไฟข้างบนหลังคาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลย อยากจะได้แบบสเต็ปไหนก็ลองเลือกดูค่ะว่าชอบแบบไหนเหมาะกับบรรยากาศตอนนั้นนี่ แบบนี้เลย และถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้ไฟหลังคาแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่นิพนธ์การช่าง จะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ add ไลน์ทักมาคุยกันก่อนก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย